วันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 มอบหมายให้นางสุนิทรา พรหมมน ผอ.กลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาพร้อมด้วยศึกษานิเทศก์ในสังกัด ร่วมงานรัฐพิธีวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โดยมีนายนิรัตน์ พงษ์สิทธิถาวร ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธี ณ ห้องรวงผึ้ง 1 อาคารรวงผึ้ง ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติเฉลิมพระเกียรติ 7 รอบพระชนมพรรษาจังหวัดเชียงใหม่ วันจันทร์ที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นายเสน่ห์ รัชดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการพิจารณาจัดตั้งงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 งบดำเนินงาน รายการค่าปรับปรุงซ่อมแซม ขยายเขตไฟฟ้าและประปา โดยมีคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง เข้าร่วมประชุม ณ ห้องประชุมล้านนา สพป.เชียงใหม่เขต 1 วันพุธที่ 26 กุมภาพันธ์ 2568 นายเสน่ห์ รัชดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ตรวจเยี่ยมสนามสอบเพื่อติดตามการดำเนินการจัดสอบประเมินคุณภาพผู้เรียน NT ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2567 เพื่อใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา พร้อมให้กำลังใจแก่คณะกรรมการดำเนินการจัดสอบและนักเรียนที่เข้าสอบ โดยมีผู้อำนวยการโรงเรียนครูและบุคลากรทางการศึกษาให้การต้อนรับและรายงานข้อมูล ณ สนามสอบโรงเรียนในสังกัด วันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 นายเสน่ห์ รัชดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เปิดกิจกรรมการประชุมคณะกรรมการตรวจแบบประเมินคุณภาพผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สพป.เชียงใหม่เขต 1 ดำเนินการประชุมคณะกรรมการตรวจแบบประเมินคุณภาพผู้เรียนใน 2 รูปแบบ โดยจัดการประชุมแบบออนไซต์สำหรับสนามสอบโรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ และแบบออนไลน์สำหรับโรงเรียนในสังกัดแบบคู่ขนาน ในการนี้สำนักทดสอบทางการศึกษา สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยดร.ชนาธิป ทุยแป ผู้อำนวยการสำนักทดสอบทางการศึกษา และคณะได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินการให้ข้อเสนอแนะและกำลังใจแก่คณะกรรมการตรวจให้คะแนน ณ โรงเรียนอนุบาลเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ วันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 นายเสน่ห์ รัชดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เป็นประธานในการปฐมนิเทศกล่าวแสดงความยินดีกิจกรรม พี่พบน้อง ในการมารายงานตัวเพื่อบรรจุและแต่งตั้งบุคคลเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งบุคลากรทางการศึกษาอื่นตามมาตรา 38 ค วงเล็บ 2 สังกัด สพป.เชียงใหม่เขต 1 จำนวน 2 ราย ได้แก่ นางสาวพรปรียา รักชาติ ตำแหน่งเจ้าพนักงานธุรการปฏิบัติงานกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษา นางสาววลีพร สมยศ ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลปฏิบัติการกลุ่มบริหารงานบุคคล โดยมีนางสาวพนี จันแก้ว ผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคล พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เป็นผู้ดำเนินงานในการจัดกิจกรรมดังกล่าว และจัดทำทะเบียนประวัติกคศ 16 ณ ห้องประชุมล้านช้าง สพป เชียงใหม่เขต 1 วันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 นายเสน่ห์ รัชดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 เป็นประธานในกิจกรรม เปิดบ้านวิชาการโอเพ่นเฮาส์โรงเรียนวัดห้วยทราย ถนนสายอาชีพสู่ซอฟต์พาวเวอร์ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2567 โดยประธานในพิธีได้กล่าวถึงความสำคัญในการสร้างโอกาสให้ผู้เรียนพัฒนาทักษะที่สามารถนำไปใช้ได้จริงในชีวิตและการประกอบอาชีพ ภายใต้โครงการ Learn to Earn เรียนรู้เพื่อความอยู่รอด ภายในงานได้มีการจัดนิทรรศการให้ความรู้ ตลอดจนนิทรรศการที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนได้พัฒนาทักษะอาชีพ และทักษะที่จำเป็นแห่งอนาคต ได้ค้นพบความถนัดและศักยภาพของตนเอง ได้เสริมสร้างทักษะใหม่ๆ เพิ่มความมั่นใจ และเตรียมความพร้อมสำหรับการประกอบอาชีพตลอดจนสร้างมุมมองใหม่เกี่ยวกับการทำงาน ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของผู้เรียนอย่างยั่งยืน วันศุกร์ที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ร่วมประชุมผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทั่วประเทศ ครั้งที่ 2 ปีการศึกษา 2568 ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ เพื่อรับการติดตามการขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติ และรับทราบข้อราชการสำคัญจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยมีนายเสน่ห์ รัชดา รอง ผอ.สพป เชียงใหม่เขต 1 นายชีวัน อนัญญวงศ์ ผอ.โรงเรียนบ้านดอนปิน ครูและบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านดอนปินเข้าร่วมประชุม พร้อมนำเสนอการจัดการเรียนการสอนวิชานาฏศิลป์ ณ โรงเรียนบ้านดอนปิน อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ วันเสาร์ที่ 1 มีนาคม 2568 ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต 1 ตรวจเยี่ยมการดำเนินการคัดเลือกบุคคลทั่วไป เพื่อเป็นผู้ปฏิบัติงานในตำแหน่งพนักงานสนับสนุนงานตามภารกิจสังกัดสพป เชียงใหม่เขต 1 เพื่อกำกับดูแลติดตามให้การดำเนินการคัดเลือกเป็นไปด้วยความเรียบร้อย บริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใสตรวจสอบได้ พร้อมด้วยนายเสน่ห์ รัชดา รอง ผอ.สพป เชียงใหม่เขต 1 นางสาวพนี จันแก้ว ผอ.กลุ่มบริหารงานบุคคล ในโอกาสนี้ ดร.อนุกูล ศรีสมบัติ ได้ให้กำลังใจแก่คณะกรรมการดำเนินการคัดเลือกและผู้เข้ารับการคัดเลือก ทั้งนี้ให้คำนึงถึงประโยชน์ของทางราชการเป็นสำคัญ การดำเนินการคัดเลือกในครั้งนี้มีผู้มีสิทธิ์เข้ารับการคัดเลือกจำนวน 27 คน โดยสอบภาคก ความรู้ความสามารถทั่วไป ภาคข ความรู้ความสามารถเฉพาะตำแหน่งและภาคค ความเหมาะสมกับตำแหน่ง โดยมีนายสามารถ อินตมูล ผอ.โรงเรียนบ้านสันกำแพง ครูและบุคลากรทางการศึกษาอำนวยความสะดวกอาคารสถานที่ในการจัดสอบ ณ โรงเรียนบ้านสันกำแพง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่